โรคหิดหรือ scabies มีอาการคันและมีตุ่มผื่นสีแดงขึ้นเป็นจุด นั่นก็คืออาการของโรคหิด และรู้หรือไม่ว่าโรคหิดคืออะไร โรคหิดเป็นโรคผิวหนังอักเสบที่เกิดจากการติดเชื้อไรหิด มีขนาดเล็กมาก ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ติดเชื้อโดยตัวหิดผ่านเข้าสู่ผิวหนังชั้นใน เพื่อวางไข่และใช้เวลาในการฟักตัว 3-4 วัน จึงจะเติบโตเป็นตัวเต็มวัย โรคหิดสามารถติดต่อจากคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่งได้ ระยะแรกไม่มีอาการคัน แต่เมื่อตัวหิดแพร่พันธุ์มากขึ้น หรือหลังติดเชื้อ 10-20 วัน จึงจะเริ่มมีอาการคัน ซึ่งจะคันมากในช่วงเวลากลางคืน ผื่นจะมีลักษณะเป็นตุ่มใสหรือตุ่มแดงคัน และผื่นจะกระจายไปทั่วทั้งตัว พบมากที่บริเวณง่ามมือ ง่ามเท้า ข้อมือ รักแร้ ข้อเท้า เชื้อหิดเป็นปรสิตนอกร่างกาย จึงค่อนข้างตอบสนองดีต่อการรักษาด้วยยาทา ซึ่งยาทานั้นต้องทาทั่วทั้งตัวตั้งแต่คอลงไป ไม่ใช่ทาเฉพาะบริเวณที่มีรอยโรคเท่านั้น สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 3 ขวบ ควรทาที่หน้าและลำคอด้วย ยาที่ใช้ในการรักษาหิดได้แก่ เบนซิลเบนโซเอต เพอร์เมทรินซัลเฟอร์ และใช้ยาบรรเทาอาการคัน หิดสามารถเป็นได้ทั้งครอบครัว จึงควรรักษาความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้ป่วยโดยตรง หากจำเป็น ควรสวมถุงมือทุกครั้งที่สัมผัสผู้ป่วยที่มีอาการคันโดยไม่ทราบสาเหตุ หลังจากรักษาโรคหิดแล้ว แต่ยังมีอาการคันอยู่ แสดงว่าอาการคันเกิดจากการตอบสนองของร่างกายต่อตัวหิด ดังนั้นอาจมีอาการคันอยู่อีก 2-4 สัปดาห์ ถึงแม้ว่าจะกำจัดตัวหิดหมดไปแล้วก็ตาม ผู้ที่มีอาการคัน หรือกำลังสงสัยว่าเป็นโรคหิด ควรไปพบแพทย์ ไม่ควรซื้อยามาใช้เอง เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายได้